วันนี้เราจะทำแกงผำสูตรใส่กะทิ ใส่หมูสามชั้น แล้วก็พริกแกงแบบไทยๆเนาะ ทำแบบเนี้ย ส่วนผสมมีแค่เนี้ย ง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเราก็จะใส่พริกแกง เอ้ยไม่ใช่ ใส่กะทิลงไป เมื่อกี้ลืมถ่ายกล้องเนาะ พอพริกแกงพึบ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  พอกะทิพึบพึบพึบแล้วก็ใส่พริกแกงลงไป เนาะ คน คนไปเลย อันนี้เราก็เป็นสูตรใครสูตรมันเนาะทุกคน เราอาจจะทำผิดบ้างถูกบ้างก็เนาะ ขออภัยเนาะ นี่ คนไปจนมันแตกเลยทุกคนเนาะ โอเคทุกคน เริ่มพึบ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 แล้ว แล้วก็เติมกะทิลงไปเลย เติมกะทิเสร็จเดี๋ยวเรา เติมน้ำปะ น้ำไม่ต้องเติมเพราะว่าเดี๋ยว น้องจะสุกอยู่แล้ว เอ้ย เดี๋ยวน้ำจากผำก็จะออก ใส่หมูลงไปเลย คน เดี๋ยวพอหมูสุกๆแล้วก็ ใส่ ผำของเราลงไปเนาะ เติมกะทิอีกสักหน่อย เราไม่อยากเติมมากกลัวน้ำนอง เพราะว่าน้ำของผำน้องจะออกเยอะอยู่แล้ว เราอยากกินแบบ คลิปคลิปซุปแบบซุปหนึบๆแบบแค่พอหมูเริ่มจะสุกๆหน่อยๆเราก็จะใส่ นางเอกหรือพระเอกของเราไปเลย ใส่ผำของเราลงไป ไปเจอในตลาดมาอยากกินพอดี ใส่น้องลงไป นี่ครับพอเราใส่ไปแล้วก็คนน้องหน่อยๆไม่ต้องคนก็ได้รอน้องเดือดเห็นไหม ไม่ต้องใส่น้ำเลยน้ำออกมาเองเนี่ยเห็นครับ เนี่ยน้ำออกมาเองถ้าเราใส่กะทิออกไปมันก็จะนองเกินไป เนาะเนี่ยเห็นไหม แค่นี้น้ำเยอะเลยเห็นไหม น้องขายน้ำออกมาเลยเห็นไหม ดูดิ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราค่อยมาปรุงรสกัน มาพอน้ำเดือดแล้วนี่เลยเพิ่มความนัวด้วยปลาร้า ปลาร้าขวดธรรมดาเนี่ยเนาะ มันน่าจะเค็มแล้วล่ะต้องคนหน่อยๆ แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อย ใครมีรสดีชูรสชอบอะไรก็ปรุงไปตามใจชอบเลยจ้า พี่น้องนี่เตรียมกินข้าวได้แล้วจ้าดูสิ นัวแน่นอน หวานหวานเผ็ดเผ็ด หวานกะทิ นัวปลาร้า นะจ้านะจ้า น้ำลายแตกแล้วมากินข้าวกัน อร่อยมาก กินคู่กับผัดดอกแคน้ำมันนะคะ ขมๆ หวานๆ เข้ากันสุดๆ ทำง่ายมากทุกคน ลองไปทำกันดู สูตรนี้ อร่อยเวอร์ ต้องกินข้าวแบบคำใหญ่ๆ แบบเนี้ย อื้อหือ อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ นี่ เราก็ใส่อันนี้ไป มาตามด้วย อันนี้เยอะๆ แล้วก็ตักข้าวคำใหญ่ๆ แล้วก็กิน อื้อหือ ขม ขมแบบขมไม่มากนะคน ขมแบบขมหน่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้เอาตรงเขียวๆ ออก เอาแต่เกสรออก ขมแบบขมอร่อย อื้อหือ จะขึ้นสวรรค์แล้ว อร่อยมาก อื้อหือ